เข้ามาใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับคันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า นะกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลครับลูกค้านะเป็นรถมือเดียวนะฮะนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะโครงสร้างเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะสภาพสวยใสกริบๆเลยนะเนี่ยฮะคือฝนตกนะแต่ต้องรีบรีวิวให้ลูกให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยผมจะเหลือแค่สีขาวนะกับสีดำนะฮะนี่มีตัว อี แอล เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นคันเดียวในร้านนะฮะตอนนี้เนาะนะครับนี่ฮะสภาพสวยบางเดิมนะใครสนใจนะฮะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามด่วนได้เลยนะอยากให้โทรหรือ add ไลน์มากกว่านะฮะนะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับนะอ่ามาเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับสภาพเป็นยังไงนะนี่ฮะขยับไม่มีที่รีวิวแล้วนะลูกค้าต้องขออภัยจริงๆนะนะฮะฝนตกก็ ยอมเอาผ้ามาเช็ดให้แล้วนะฮะเพื่อที่ที่จะได้เห็นชัดๆเนาะนะครับก่อนรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งนะฮะของตัว อี แอล นะเขาจะได้เยอะกว่าตัวเอ่อ E อยู่แล้วเนาะนะฮะไฟหน้าเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ Daytime Running Light มีมาให้ครบแล้วนะไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะพร้อมกับตัวแถบเอ่อโครเมียมนะฮะแล้วก็กระจังหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคาดจากโคมไฟซ้ายไปขวาเลยนะฮะมีตัวโลโก้ H อยู่ตรงกลางนะสีเงาเงาฉ่ำๆนะรถมือเดียวนะกุญแจสำรองมีให้ครบจบๆนะฮะลูกค้านะโคมไฟหน้าแท้เดิมท้ายเดิมแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปชมสภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่าให้ชมโดยรวมก่อนนะครับเนาะนี่ฮะคือดราม่าหลายหลายรอบนะตัวสเปคเดิมโรงงานเนี่ยเขาไม่มีอ่าฉนวนกันความร้อนนะแผ่นกันความร้อนไม่มีนะลูกค้านะไม่ใช่เราไปรื้อไปถอดออกนะฮะสเปคเดิมเขาไม่มีมานะฮะนี่เครื่องแห้งๆ clean ๆนะฮะ เดิมๆเลยสวยกริบเลยนะฮะรถไม่ได้สปาทำความสะอาดนะแต่ได้โครงสร้างเดิม body เดิมแน่นอนนะลูกค้าน็อตไม่มีขยับนะ นี่ฮะน็อตฝากงฝาแก้มนะฮะน็อตฝากระโปรงนะ สวยๆใสๆกริบๆเลยนะนี่ฮะ ตะเข็บเดิมนะสวยๆนะฮะนี่ซีลอ่อนนะฮะจิกนุ่มๆเบาๆอย่างนี้นะซีลเดิมนะช่องรูพรมต่างๆกลมสวยนะฮะไม่มีร่องรอยการชนกันทำมาแน่นอนสติ๊กเกอร์มอกอติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะฮะ นี่ยางนะครับสภาพพร้อมใช้นะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะน็อตซ้ายขวานะฮะ สวยๆกริบๆนะโครงสร้างเดิมนะฮะ นี่ กระโหลกโช้คนะฮะร่องรอยเม็ดอาร์คซีลเนี่ยคมชัดสวยเดิมนะฮะรถแค่ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนี่โคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะไทยโคอิโตะเนาะ หมุดพลาสติกต่างๆนะไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะฮะ เนี่ยสภาพสวยบางเดิมเลยนะฮะ นี่ดูคานดูคันซีนะให้ดูรอบคันนะลูกค้า สภาพพร้อมใช้นะเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะรถมือเดียวด้วยประวัติศูนย์ด้วยนะฮะ นะนี่ฮะอ่ะไปกันต่อนะพอดีเดี๋ยวช่างเขาจะเอาไป ไปไปทำความสะอาดแล้วนะขออนุญาตเขานะฮะเอกลักษณ์เขานะฮะนี่ฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะข้างแก้มเลยนะฮะ ได้เป็นล้อแม็กอลอยนะขอบเอ่อสิบหกนะครับนี่ฮะยางเดี๋ยวผมดูปีให้นะนะฮะ ยางเป็นปีสิบเก้านะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ยางเป็นปีสิบเก้านะฮะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ อ่ะ ด้านข้างนะฮะเนี่ยผิวพรรณตัวรถนะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับนะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะเสริมความหรูหราความหล่อเขาเนี่ยจะเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะคาดยาวจากหน้าไปท้ายเลยนะฮะ ตัว อี แอล นะฮะมีทั้งตัว ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้พร้อมกับตัว lane watch นะฮะ ตัวกล้องมองมองจุดอับนะฝั่งซ้ายเนาะนะฮะนี่ฮะ ประตูนะ นี่มือเปิดเป็นสีเดียวตัวรถเป็น smart keyless ทั้งฝั่งซ้ายและขวานะฮะ ผมชอบ Honda อย่างหนึ่งคือประตูหนาและหนักมากนะฮะผมบอกเลยนะ นี่ฮะยางกันลมอะไรอยู่เดิมอยู่ดีครบนะฮะ สภาพรถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะแต่ต้องรีบรีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะฮะเนี่ยรถเพิ่งเข้านะนี่คอนโซลนะฮะ สวยใสสะอาดนะ เขาจะเอาไปสปาแล้วผมบอกตรงๆนะภายในเป็นเบาะหนังนะฮะคุมโทนดำมาให้นะฮะเบาะฟูๆตึงๆนะฮะ ไม่ยุบไม่แฟบนะฮะไม่ต้องเป็นหนุนหมอนหนุนเสริมนะครับนี่ฮะ สภาพตึงๆเลยนะ แผ่นเพจนะฮะ เลขเครื่องเลขถังคมชัดนะฮะไม่พับไม่งอนะฮะหัวนงหัวน็อตนะฮะ นี่ อ่ะ ดูหลังคานะฮะสีไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่ซีดไม่จางไม่จอดตากแดดนะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางมงยางไม้นะฮะ ขออนุญาตเขารีวิวนะเขาจะเอาไปสปาจริงนะฮะ นี่ฮะ มายอมมาเช็ด คราบน้ำฝนด้วยตัวเองอ่ะ คือผมมีสีขาวกับสีดำนะ สีตัว อี แอล มีสีบอลเข้ามาก็เลยต้องรีบรีวิวนะฮะ นี่ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะอย่างที่บอกนะยางปีสิบเก้านะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะสี่เส้นเลยนะฮะท้ายนะนี่ฮะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะสภาพสวยๆใสๆกริบๆเลยนะฮะโคมไฟท้ายก็แท้เดิมแน่นอนนะฮะแต่ท่านท้ายเนี่ยได้เซ็นเซอร์กระยะถอยมาสองจุดนะฮะ พร้อมกับตัวด้านล่างเนี่ยเป็นแถบโครเมียมนะแล้วก็ทับทิมซ้อนแสงนะอยู่ตรงนี้นะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะฮะมีกล้องถอยหลังมาอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะฮะ โลโก้เฮดอยู่ตรงกลางนะครับ สภาพบางเดิมเลยนะไลท์ฝ้าหลังก็มีมาให้ครบๆนะฮะเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech เนาะนี่ ดูรอบคันนะรายละเอียดนะฮะรถชัดเจนนะสนนราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยคันนี้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะฮะ รายได้ สองหมื่น ขึ้นไปออกคนเดียวได้แล้วนะครับใครสนใจก็ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูท้ายกัน อ่ะไปกันต่ออย่างรวดเร็วนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมนะ ใสสะอาดสะอ้านนะครับ มายืนกดดันนะครับ คนขับนะนี่ประตูนะฮะ นี่ออโต้คู่หน้านะนะครับแล้วก็ตัวหนังสือตัวอักษรไม่เลือนไม่จางนะปุ่มกดฝาท้ายอยู่นี้นะฮะมีลำโพงมาให้มีลำโพง tweeter มาให้นะครับคู่หน้าเนาะนะฮะเป็น push start นะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทนะมีตัว traction control นะฮะการลื่นไถลมาให้เสร็จสรรพนะพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction นะฮะหุ้มหนังนะครับเดินด้ายใยแมงมุมมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะนะครับด้านขวาเนี่ยเป็น cruise control นะด้านซ้ายนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายนะฮะ นะครับนี่ตัว lane watch นะฮะตัวเตือนจุดอับนะฮะ เปิดกดตรงนี้ก็ตัวกล้องฝั่งนู้นจะทำงานนะฮะกล้องหูกระจกเนาะทำงานเราก็จะมาขึ้นหน้าจอนะก็ดีเลยนะฮะจุดอับฝั่งซ้ายเรามองไม่เห็นเนาะนะครับ ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะฮะนะครับนี่แล้วก็ได้กล้องบันทึกวิดีโอมาด้วยนะฮะนี่ ฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับ สวยใสทุกมิติ นะฮะนี่เบาะฟูๆตึงๆนะครับต้องรีบรีวิวนะ นี่ฮะตัวจอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะฮะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะเกียร์แถวนะโหมดเอ่อสปอร์ตก็มีให้โหมด low มีมาให้นะฮะเบรกมือเบรกโฮนะฮะ econ mode นะครับมีให้จบๆนะฮะสภาพสวยใสตึงๆเลยนะฮะเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้นะฮะ <laughs> มากดดันแล้วนะช่างนะครับ จะเอาไปเก็บงานนะ อ่ะคันนี้นะฮะ Honda Civic นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะเอ่อปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะฮะรถมือเดียวนะกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะสนนราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับใครสนใจก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ได้เลยนะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะอยากให้โทรหรือว่า add ไลน์มากกว่านะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์เนี่ยผมเข้าไปตรวจแค่วันละสามรอบสาม สามช่วงเวลานะหลักๆนะเช้าเที่ยงเย็นนะฮะแต่บางทีก็อาจมีเลื่อนมี late นะติดทดลองขับติดจัดไฟแนนซ์ติดรีวิวอย่างเงี้ยนะครับไม่ทันนะอยากให้โทรหรือ add ไลน์มาสอบถามกันดีกว่าขาดตกหล่นตรงไหนข้อมูลตรงไหนนะฮะตกหล่นนะสอบถามได้เลยนะครับโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยเนาะผมลงคลิปใหม่นะมันเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์มีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับสวัสดีครับ